Test test ก็ครับสวัสดีครับนะครับเพื่อนๆที่ชื่นชอบในกีฬาพารามอเตอร์ทุกท่านนะครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะมา บอกนะครับ ว่าทำไม เวลาท่านไปฝึกร่มบินนะครับไม่ว่าจะเป็นมือเก่าหรือว่า บางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับครูฝึกเขาจะบอกให้เราดึงสาย A ขึ้นนะครับ แล้วก็พอดึงขึ้นสักระยะหนึ่งนะครับเขาก็จะบอกปล่อย A อีกดึง A ปล่อย A ดึง A ปล่อย A ประมาณนี้ครับ เขาจะเตือนเราตรงตรงนี้เป็นเป็นเป็นอันดับแรกตั้งแต่วันแรกที่ท่านฝึกนะครับตั้งแต่วันแรกก็คือ ท่านต้องรู้จักสาย A นะครับ แต่ผมเชื่อแน่ว่าบางบางบางท่านนะครับหรือว่านักบินใหม่ๆเนี่ย ยังไม่รู้ว่าสาย A มันทำหน้าที่อะไรโครงสร้างมันเป็นยังไงนะครับ ก็มาดูกันครับผมอธิบายโครงสร้างให้ฟังแล้วจะเข้าใจว่าทำไมครูฝึกให้เราดึง A แล้วก็ปล่อย A นะครับ ในเวลาที่ ที่ไล่เลี่ยกันนะครับมาดูร่มมาดูภาพนี้ก่อนครับ ครับเราจะเห็นว่านะครับ ตรงตรงสาย A อยู่เนี่ยสาย A มันจะจับตรงนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีเป็นสีสดๆหน่อย สาย A มันจะอยู่ด้านหน้านะครับของ ของร่มนะครับ นี่ครับมันจะอยู่ด้านหน้าของร่มเลย นี่ครับเห็นไหมครับดูดู ให้ดูก่อนว่าองศาที่มันอยู่นะครับอันนี้คือ A นะครับ ร่มบินจะมี สาย สายทั้งหมดประมาณสี่ชุด A B C D นะครับ นั่นก็จะเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีทีนี้ นะครับ สีไม่เปลี่ยน เนี่ยสายถัดมานะครับเป็นชุดสายนะครับ อันนี้เป็น B นะครับ B นะครับ นี่ก็เป็น เปลี่ยนสีก่อน จะได้ จะได้เข้าใจนะครับ ตรงนี้ก็เป็น C นะครับ ทีนี้ก็ ชุดหลังนะครับ สีเขียว ด้านหลังก็เป็น D นะครับ ตัวหลังสุดก็เป็น control นะครับหลังสุดนี่ก็เป็น control นะครับ คือควบคุมแล้วนะครับ <coughs> ร่มจะเลี้ยวได้ไม่ได้ได้ตรงนี้เบรกก็อยู่ตรงนี้แหละครับ ทีนี้ จะเห็นว่าให้ดูองศามันนะครับสายลมมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ เวลาบินในอากาศมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าทีนี้ผมจะลอง อ่า ลองหมุนร่มตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาเหลือไว้สายเดียวนะครับเพราะว่าวันนี้เราจะพูดกันเรื่อง สาย A นะครับ ผมจะลองหมุนภาพนี้นะครับ ให้มันตั้งอยู่กับพื้นผมจำลองว่ามันตั้งอยู่กับพื้นเพราะว่าตอนที่เรา ที่เราจะดึงร่มขึ้นนะครับ เราจะดึงร่มขึ้นน่ะมันต้อง มันต้องวางกับพื้นใช่ไหมครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้ อ่ะโอเคนะอย่าเพิ่ง เวียนหัวนะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เวลามันตั้งกับพื้นเนี่ยครับร่มบินนะครับ จะเห็นว่าลักษณะมันตั้งคือเป็นมันเป็นกำแพงนะครับมันเป็นมันจะต้านลมเต็มที่นะครับ ทีนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงว่า แล้วทำไมต้องดึง A ก่อนขึ้นนะครับถ้าไม่ดึงจะเกิดอะไรขึ้นถ้าดึงจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะ ตอนนี้หลบไปก่อนนะครับผมจะวาดรูปให้ดู โอเค อ่ะโอเคนะครับ ผมจะวาดเป็นเป็นเป็นภาพเป็นภาพกราฟิกให้ดูนะครับ อ่าผมจะวาดเป็นเป็นลักษณะเป็นลิฟต์ร่มนะครับเป็นเนี้ย อ่าไม่สวยเอาไหมอ่าโอเคได้อยู่ ครับร่มเวลามันตั้งกับพื้นเนี่ยครับมันก็จะอยู่ท่านี้ครับ อ่าทีนี้ เดี๋ยวลบ ลบตัวนี้ ลบตัวนี้ทิ้งก่อน นะครับ จะงง โอเค นะครับ ร่มเวลาเราวางอยู่กับพื้นจะเป็นอย่างนี้ครับ ทีนี้ผมจะวาดสาย A ให้ดูครับ นะครับโอเค นี่คือ A นะครับ อันนี้เป็น riser นะครับ ผมจะพูดถึงแค่ A นะครับ B C D อ่ะโอเคนะครับ เวลาเราดึงร่มใช่ไหมครับครูฝึกก็จะบอกว่าดึง A ดึง A นะครับ ทีนี้ A มันอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ครับ A มันก็อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ ผูกติดอยู่กับนี่ครับปากร่ม ด้านหน้าร่มสุดนะครับด้านหน้าหน้าร่มสุดนะครับ ทีนี้ สมมติว่า เราวิ่งออกไปใช่ไหมครับเราวิ่งออกไปนะครับวาดการ์ตูนครับ เราวิ่งออกไปเงี้ย แบกร่มวิ่งออกไปเงี้ยนะครับ สมมติว่ามือเราเนี่ย มือเราเนี่ยสมมติว่าไม่ไม่ดึง A นะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ มันก็จะเป็นลักษณะร่มก็จะลักษณะกำแพงเนี่ยครับ แล้วก็สมมติเราบินสวนลมใช่ไหมครับบินสวนลมอย่างเงี้ย นะครับแน่นอนว่ามันต้านลมนะครับร่มมันมันจะไม่ตั้งเลยนะครับ อ่าทีนี้ กลับกันนะครับถ้าเราดึง A นะครับ ถ้าเราดึง A นะครับ เดี๋ยวลบลบ ลบสายนี้ทิ้งหมดก่อนอ่าโอเคถ้าเราดึง A เกิดอะไรขึ้นครับ อันนี้เอาเครื่องออกก่อน นะครับ เอา มาคน เอามือ เอาเอาคนเอานักบินนะครับเอาฝึก มาต้องวาดแขนสูงๆกว่านี้ปุ๊บนะครับ อ่าโอเคนะครับ อ่าทีนี้ถ้าเราดึง A จะจะเกิดอะไรขึ้นผมจะวาด A ไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนสีคนก่อน อ่าโอเคครับ อ่าทีนี้เราจะดึง เราจะบอกว่าอ่าดึง A นะครับอ่าสาย อ่าไม่ใช่ ผมเอาสาย A มามาดึงนี้ปั๊บเห็นไหมครับ เอาดึง A เกิดอะไรขึ้นครับ ร่มที่มันหลูท่านี้ครับร่มที่มันอยู่ท่านี้นะครับ หรือว่ามันกองอยู่กับพื้นก็ช่างนะครับ ถ้ามันกองอยู่กับพื้นนะ เดี๋ยวผมว่าอธิบายตั้งๆอย่างนี้ดีกว่าจะเข้าใจกว่า เอียงนิดหนึ่งก็ได้อะ เดี๋ยวให้มันอ่าสมมติอ่าโอเค เดี๋ยวลบเส้นนี้ทิ้งก่อนโอเคนะครับ โอเคเราดึง A นะครับ ดึง A ปั๊บพอดึงมาปิ๊บ มือข้างนี้คือคือดึงแล้วนะครับ จากที่มันเคยอยู่อย่างนี้ครับ ลักษณะร่มจะเปลี่ยนไปนะครับผมจะ วาดใหม่ จากที่มันอยู่อย่างนี้ครับมันก็จะกลายมาเป็น แบบนี้ อันนี้ปากเซลล์ร่มนะครับ วาดไม่ค่อยสวยนะครับ โอเคได้แล้วรู้เรื่องแล้ว ครับปากเซลล์ร่มตัวนี้จะจะงอเข้ามา งอเข้ามานะครับ แล้วก็ช่องลมนะครับตัวนี้ จะ ได้รับอากาศนะครับ จะงอเข้ามานิดเดียวนะครับงอประมาณ ประมาณฟุตหนึ่งเนี่ยครับตามความยาวแขนเราถ้าถ้าเราดึงได้เยอะ ตัวนี้ก็จะงอเยอะแล้วก็ร่มก็จะตั้งขึ้นเร็วนะครับ ก็ มันก็จะมันจะงอขึ้นมาอย่างนี้ฟับ นะครับเราวิ่งออกไปนะครับ เราวิ่งออกไปตัวนี้มันก็จะ ลักษณะมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ครับ ขึ้นมา ขึ้นหัวไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับคือคือลักษณะ การดึง A นะครับ ทีนี้ถ้าถ้าเราไม่ดึง เกิดอะไรขึ้นครับถ้าเราไม่ดึงอ่าอันนี้ลบไปไม่ดึงนะฮะไม่ดึง ไม่ดึงเกิดอะไรขึ้นครับไม่ดึง วิ่งไปเฉยๆนะครับลืมลืมดึงสาย A เออมีเหมือนกันนะครับ อ่ามันก็จะอยู่ท่านี้ครับ นะครับมันก็ดึงร่มเป็นกำแพงไปนะครับ ฉะนั้นถ้าดึงแบบนี้ยังไงร่มก็ไม่ตั้งนะครับหรือร่มรุ่นใหม่ๆอาจจะตั้งผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมก็ยังเล่นรุ่นเก่าอยู่ แต่ถ้าถ้าร่มผมนี่ไม่มีทางขึ้นได้ถ้าไม่ดึง A นะครับ ก็เนี่ยครับก็จะเป็นอย่างนี้ เราวิ่งออกไปนะครับ วิ่งออกไป เราวิ่งออกไปเงี้ย ครับ อันนี้ก็เป็นกำแพง ต้านลมนะครับ ยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือ ลืมดึง A ไม่ดึง A นะครับ ทีนี้ โอเคเนี่ยเข้าใจแล้วนะครับเนาะว่าสาย A คือมันดึงปากเซลล์นี่ให้มันให้มันงอนะครับ ลักษณะ งอเงี้ย ให้ให้มันงอนะครับ อันนี้ก็มาวุ่นวายด้วย ให้มันงอเหมือนที่ผมวาดตะกี้ครับ อ่าฮะ ถ้าดึงปั๊บ นะครับ ถ้าดึงปั๊บหน้าหน้าเองก็จะอยู่ท่านี้ นะครับเนี่ยเห็นตัวนี้เห็นภาพชัดแล้ว เนี่ยมันก็พร้อมที่จะ ขึ้นหัวเราไปพร้อมไปอย่างนี้ครับ โอเค ทีนี้ ครูฝึกก็จะบอกว่า พอร่มตรงตรงหัวใช่ไหมครับ ครูฝึกก็จะบอกเราอีกว่าปล่อย A นะครับ อ่าทำไมต้องปล่อย A ดึงขึ้นมาแล้วทำไมบอกให้ปล่อยนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะ ย้าย ตอนนี้มานี่เอาเล็กลงหน่อยนะครับ เพราะว่า เพราะว่าจะให้ เห็นเห็นเห็นข้างบนโอเค อ้าว ทีนี้พอร่มตั้งมาบนหัวเราแล้วใช่ไหมครับ ผมก็จะวาดเหมือนเดิมว้าวโอเคโอ้วาดตัวนี้สวยเลย ปึ๊บแม่ A นะครับสาย A พอร่มตั้งมาบนหัวเราก็ใกล้จะล้ำหัวเรานะครับ <coughs> ครูฝึกก็จะบอกปล่อย A นะครับ อ่า เอาทำไมต้องปล่อยครับ อันนี้มือจับอยู่ ถ้าไม่ปล่อยนะครับว่า จะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าเราไม่ปล่อย A อ่าบางคนก็ทราบแล้วไม่ปล่อย A หน้ามันก็สับสิครับอ่าถูกต้องครับไม่ ไม่ผิดครับแต่ถ้าเรารู้โครงสร้างมันเนี่ยเราจะรู้เราจะอ๋อขึ้นอีกแล้วเราก็จะรู้ ขึ้นอีกครับ ถ้าไม่ปล่อย A ลักษณะของลิฟต์ตัวนี้ครับหรือว่า airfoil ตัวนี้ครับ มันก็จะเป็น อย่างนี้ อ่ะ อ๋อเกือบได้มันวาดรูปไม่ใช่ของง่ายนะครับ เอาใหม่ ว่า <laughs> อ่ะคงจะเข้าใจโอเคปากเซลล์ร่ม ถ้าเราไม่ปล่อย A ครับแช่ A ไว้วิ่งเลยครับ นะฮะไม่ปล่อย A หน้าร่มตัวนี้ครับปากเซลล์ร่มสาย A ตรงนี้นะครับมันก็จะงอเงี้ย งอมาเงี้ยครับ ปะทะลมเกิดอะไรขึ้นครับแฟบหน้านะครับแฟบหน้า หรือไม่ก็ หน้าทิ่มนะครับเพราะว่าเราไม่ปล่อยนะครับหน้าทิ่มโป๊กลงพี่ครับ นะครับ ทีนี้ กลับไป ถ้าเราปล่อย A ทันนะครับ จากที่มันมาวับ วับมาใช่ไหมครับเราปล่อยทันปั๊บ ลิฟต์มันจะตรง เราปล่อยทันนะครับตรงตรง airfoil ตรงลิฟต์มาเนี่ยนะครับ เขาเรียกลิฟต์ลิฟต์ไม่แน่ใจนะครับ มันก็จะเราปล่อยทันปั๊บมันก็จะเข้าที่เลยครับปึ๊บอย่างนี้เลย อันนี้ก้มนิดหนึ่ง นี่ครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลย สาย A จะไม่ตรงนะครับอืม ปั๊บพออยู่ท่านี้นะครับ ร่มก็ไม่สับหน้านะครับไม่สับหน้า นะครับ คือเราปล่อยแล้วให้ร่มมันอยู่ตัวนะครับมันก็จะมาเป็นภาพนี้ครับ ก็จะมาเป็น ร่มตรงๆแบบนี้ นะครับ นะครับก็จะตรงเนี้ย ดูดูเทียบกันเห็นไหมครับ ก็จะตรงอย่างนี้ครับอ่ามันก็เหมือนอ่ากลางปีกเต็มนะครับ A ไม่ถูกดึงมาข้างหน้านะครับครับอย่างเงี้ย น่าจะเข้าใจบ้างนะครับ เอาหลบไปก่อนนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็บอกว่าสาย A มันอยู่ตรงไหนมันทำหน้าที่อะไรทำไมต้องดึงนะครับ ถ้าไม่ดึง A ร่มจะขึ้นไหมทำไมไม่ขึ้นนะครับก็ หวังว่าคงจะเข้าใจนะครับคลิปนี้ นะครับใช้เวลาสั้นๆนะครับ คิดออกก็เลยทำนะครับสำหรับมือใหม่นะครับหรือว่าท่านที่ยังไม่รู้โครงสร้างของร่มก็อาจจะรู้ว่า สาย A นั้นสำคัญนะครับ ก็ ก็ให้ท่านมีความสุขในการเล่นร่มบินทุกท่านนะครับปลอดภัยทุกไฟบินนะครับ คลิปนี้คงเป็นประโยชน์อยู่บ้างนะครับนะครับถ้าชอบก็กดติดตามด้วยนะครับโอเคครับ สวัสดีครับ